สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมนะครับจอม rpcc แล้วก็สวัสดีใครกำลังตามหารถไฟฟ้าแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ทุกคน เอาเข้าไปที่เรียบร้อยทุกคนกับเจ้า BYD ATTO สามทุกคนเป็นตัว Excellence นะทุกคนเนาะปี สองพันยี่สิบสาม นะคันนี้นะครับได้เป็นสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะ ตัวออปชันด้านหน้าทุกคนเนาะไฟหน้านะครับอันนี้ดีไซน์มาอย่างสวยเนาะไฟหน้านะเป็นไฟ daytime running light ยาวๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็มีในส่วนของตัวด้านหน้านะครับไฟหน้าก็เป็นไฟ แอล อี ดี แบบนี้เนาะเซ็นเซอร์มีให้รอบคันนะคันนี้นะครับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเซ็นเซอร์รอบคันล้อแม็กสวยๆแบบนี้นะครับดีไซน์ล้อแม็กคือโคตรสวยทุกคนเนาะตัวนี้นะครับ ตัวขอบนะทุกคนเนาะตัวนี้นะครับขอบรถนะทุกคนเนาะเป็นตัว อาร์ สิบแปด นะครับตัวนี้อ่ะกระจกพับข้างนะครับเป็นกระจกพับข้างไฟฟ้านะครับสีเดียวกับตัวรถเนาะมีไฟเลี้ยวมาให้นะกล้องมีให้นะครับแบบนี้เลยเนาะนี่ด้านจับประตูสวยๆแบบนี้นะตกแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับ rack หลังคานะครับมีให้เนาะตัวซันรูฟนะครับเป็นตัว panoramic sunroof เป็นม่านหลังยาวๆแบบนี้เลยเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวด้านหลังนะทุกคนเนาะตัวนี้นะครับก็เป็นสปอยเลอร์หลังมาให้ไฟเบรกที่สามมีมาให้นะครับด้านหลังเขียนว่า Build Your Dream มาทุกคนเนาะ BYD นะครับ อี วี นะทุกคนเนาะตัว Atto สามนะครับฝาท้ายนะครับเป็นฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้นะทุกคนเนาะอ่าออปชั่นคือครบๆเลยนะสำหรับเจ้า BYD ตัวนี้นะครับเนาะสามารถพับเบาะอิสระได้ หกสิบ สี่สิบ แบบนี้เลยนะทุกคนเนาะอ่ะถัดไปเดี๋ยวเราพาไปดูตัวภายในของคันนี้กันบ้างนะครับว่าดีไซน์ภายในเป็นยังไงไปดูกันครับโอเคทุกคนขึ้นมาอยู่ในส่วนตัวภายในของคันนี้กันแล้วนะอย่างแรกเลยทุกคนตัวเบาะอยากให้ดูกันมากนะสีเบาะโคตรสวยนะทุกคนเนาะตัว X สิบ นะนี่ครับสีออกน้ำเงินขาวตัดกันนะครับกับเส้นสีแดงนะสวยๆแบบนี้เลยนะครับทุกคนเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวคอนโซลตัวรถคือสวยงามมากนะคันนี้นะครับเห็นไหมสีน้ำเงินขาวอย่างนี้ตัดกันอย่างสวยนะทุกคนเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวออปชันตัวรถพวงมาลัยนะครับอย่างแรกพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะมีระบบควบคุมความเร็ว cruise control ตรงฝั่งซ้ายแบบนี้นะทุกคนเนาะแล้วก็ระบบเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับจากตรงฝั่งขวาแบบนี้เลยนะทุกคนเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวหน้าปัดเรือนไมล์ทุกคนเนาะตัวนี้จะเป็นอยู่ตรงนี้นะตัวโชว์นะครับสถานะการขับขี่ทุกคนเนาะเลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่น โลนะคันนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวจอนะครับอันนี้ได้เป็นจอใหญ่ๆเป็นจอ touch screen ใหญ่ๆแบบนี้เลยบอกเลยว่าโคตรใหญ่นะทุกคนเนาะเป็นจอ touch screen แบบนี้นะครับทุกคนเนาะก็ smooth มากเลยนะตัวนี้นะครับก็สามารถสามารถเชื่อมต่อได้นะ Apple CarPlay Android Auto ต่างๆนะทุกคนเนาะดูได้หมดเลยนะครับที่สำคัญตัวเกียร์นะครับตัวนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้นะหน้าตาตัวเกียร์คือโคตรสวยโคตรน่าใช้งานนะทุกคนเนาะเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังนะทุกคนเนาะก็มีกล้องสามร้อยหกสิบองศาแบบนี้มาให้เลยนะทุกคนเนาะสามารถปรับได้นะครับหน้าปรับเรือนไมล์ได้ไหมปรับได้หมดเลยนะครับหน้าจอนะครับอยากดูมุมมองไหนสามารถปรับดูได้หมดเลยนะครับทุกคนเนาะอ่ะในส่วนของตัวออปชันรถนะครับเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะทุกคนเนาะ parking sensor มีมาให้นะครับเตือนการชนด้านข้างนะทุกคนเนาะออปชันต่างๆมีให้อยู่ครบเลยนะทุกคนแล้วก็ถัดไปในส่วนของตัวด้านบนนะทุกคนเนาะตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัว panoramic sunroof นะครับเป็นม่านยาวๆแบบนี้เลยนะสามารถปิดม่านได้นะทุกคนเนาะอันนี้นะครับนี่แบบนี้เลยนะนี่ทุกคนเนาะในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารนะครับทุกคนขึ้นมาดูส่วนของตัวห้องผู้โดยสารกันบ้างเนาะนั่งให้ดูเลยนะทุกคนเนาะนี่นะครับก็เหลือพื้นที่พอสมควรนะตัวห้องผู้โดยสารนะครับเนาะ มีแอร์ตอนหลังมาให้นะครับนี่ก็สามารถเปิดได้นะครับปิดได้นะทุกคนเนาะนี่นะครับ BYD Dream นะทุกคนเนาะนี่นะครับมีสองตัวรถมีตัว ยู เอส บี มาให้นะครับพร้อมตัว Type C ด้วยนะตัวนี้มีตัว Type C ด้วยนะครับที่พักแขนมีให้ที่ใส่แก้วน้ำมีให้นะทุกคนเนาะถัดไปดูในตัวห้องเครื่องของเจ้า BYD ATTO สามคันนี้บ้างนะว่าเป็นยังไงนะทุกคนเนาะมาดูกันครับและนี่ก็คือในส่วนของตัวห้องเครื่องของเจ้า BYD ATTO สามนะทุกคนเนาะก็เป็นตัวแบตเตอรี่ไฟฟ้าแบบนี้นะครับซึ่งตัวรถก็รับประกันให้เลยว่าไม่มีการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้นะครับไมล์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะที่สำคัญนะครับใครที่อยากจัดไฟแนนซ์อยู่ก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับเนาะมาดูได้เลยนะครับหากใครสนใจทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยขอตัวลาไปก่อนใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ